ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบนพระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับวันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาส ร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาตอบ ปัญหาข้องใจนะครับว่า การตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยตั้งทำไมตั้งเพื่ออะไร แล้วจะตั้งได้อย่างไรนะครับวันนี้มี3คำถามด้วยกัน การตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ย คือเป้าหมายก็คือ ลดภัยพิบัตินะครับเพราะตอนนี้ภัยพิบัติมาเยอะแยะหมด การตั้งปณิธานข้อนี้ก็คือ เรานำปณิธานซึ่งเรายังไม่ได้ตั้งคือปณิธาน สำนึกขอขมากับให้มหาอภัยทานนะครับคือปณิธานข้อที่5แต่นี้หมายว่า หลายคนก็บอกว่าตอนกราบพระ สำนึกแล้ว ก็ไม่ต้องตั้ง หรือว่า คนที่ไม่ได้มาสถานธรรมก็ไม่ต้องตั้ง จริงๆเรารับธรรมะแล้วอ่ะ ก็จะโยงมา ข้อที่2นะครับว่ารับธรรมะแล้วได้ประโยชน์อะไร รับธรรมะก็คือได้รับนิรโทษกรรมจากพระแม่องค์ธรรม ไม่ต้องลงไปใช้กรรมยังยมโลกนะครับ หมายถึงกรรมเก่าตั้งแต่วันที่รับธรรมะเนี่ยตั้งแต่เกิดจนถึงวันที่รับธรรมะนะครับ แต่ถ้าสร้างใหม่อีกก็ต้องลงไปใช้อีกนะครับไม่ใช่ว่านิรโทษ ของใหม่ด้วยนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ แล้วก็ เราก็สามารถเพิ่มปณิธาน มหาอภัยทานเนี่ยให้คนที่รับธรรมะได้อีก1ข้อ คือ เราตั้งปณิธาน10ได้รับนิรโทษกรรม ตั้งปณิธานเพิ่ม1ข้อคือมหาอภัยทานน่ะ เราก็นิรโทษเวร นิรโทษเวรให้ซึ่งกันและกัน เพราะเราเกิดมาเนี่ยเราเกิดมาชดใช้เวรซึ่งกันและกันนะครับ เพราะพระอาจารย์บอกว่าหนี้เวรเนี่ยเราต้องมาชดใช้กัน ตอนนี้การชดใช้แบบสันติวิธีชาติเดียวหมดเนี่ย ก็ต้อง ตั้งปณิธานมหาอภัยทานนะครับมันจะออกได้หมดเหมือนอย่างนี้นะครับแต่ ดูตารางนี้นะครับ คือเรารับธรรมะแล้วเนี่ย เราเอากิเลสกรรมวิบากออกจากชะตาชีวิตของญาติธรรมได้ทุกคนของเราก็เหมือนกันเรารับธรรมะแล้วเอาออกได้ แต่ในที่นี้ก็คือละไว้ในฐานที่เข้าใจต้อง ว่าจะทำยังไงก็คือมาตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยแล้วไอ้ กิเลสกรรมวิบากเนี่ยมันก็จะออกไป คือมันจะออก มันจะทำให้เราสามารถออกจากวัฏฏะสงสารได้ ตรงเนี้ยต้องดูหลายครั้งนะครับ คือเริ่มต้นจาก ผู้อื่นนะเนี่ย ผู้อื่น เขามาใช้วิบากเรามาใช้หนี้เรา ทำให้เราเกิดกิเลส เมื่อเราเกิดกิเลสเนี่ยเราก็จะสร้างกรรมกับเขาเราสร้างกรรม พอเราสร้างกรรมเสร็จ เราก็เป็นลูกหนี้แล้ว นะ เราก็ต้องไปใช้หนี้ตอนนี้ จากผู้อื่นเนี่ย ก็จะเป็นเราและ เราก็ ไปใช้หนี้ผู้อื่นผู้อื่นก็เกิดกิเลสผู้อื่นก็เกิดกรรม พอเกิดกรรม สร้างกรรมกับเราแล้ว ผู้อื่นก็จะมาใช้หนี้เราก็จะผัดกันนะครับจากผู้อื่นเป็นเราเราเป็นผู้อื่น เป็นคู่กรณีกันอะเป็นกันไม่รู้จักจบ วิธีที่จะออกก็คือต้องรับธรรมะนะครับการรับธรรมะเนี่ยมันจะออกได้ แล้วที่มาเกี่ยวพันกับเหตุร้ายภัยพิบัติเพราะอะไรเพราะว่า มีพระโพธิสัตว์เนี่ย ให้เรากราบพันกราบพร้อมกับตั้งปณิธานหนึ่งข้อตรงนี้นะครับตั้งปณิธานหนึ่งข้อ เราก็ ทำตามพระองค์บอกก็ตั้งปณิธานอีกหนึ่งข้อ ก็ตั้งเพิ่มนะครับเพิ่มอีกหนึ่งข้อ พอเราไม่เป็นเจ้าหนี้นายเวร กันหมายถึงผู้ที่เข้าโครงการทั้งหมดเนี่ย พอเราไม่เป็นซึ่งกันและกันฐานะเจ้าหนี้ก็หายไป เจ้าหนี้นายเวรหายไป แล้วในห้าวเจ้าลิ่งบอกว่าถ้าทุกคน เข้าถึงอภัยอโหสิกรรม ก็จะเข้าพุทธาลัยได้ แล้วหลายคนบอกว่าเอ๊ะ แล้วคนไม่ทำอภัยทานจะเข้าได้ไหม ก็คงจะได้แต่มันยากอ่ะ เปรียบให้ฟังเหมือนอย่างนี้ ตอนเนี้ยเบื้องบนก็ให้ปริศนา พาสปอร์ตวัคซีนน่ะ หลายๆแห่งถ้าเราไม่ได้ฉีดวัคซีนไม่มีใบรับรอง เป็นพาสปอร์ตนะไม่มีใบรับรองว่าฉีดวัคซีนครบแล้วเนี่ยเขาไม่ให้เข้าอ่ะ ไม่ให้ขึ้นเครื่องบิน เนี่ยก็เรียกพาสปอร์ตวัคซีนไอ้เราทำมหาอภัยทานเนี่ยก็เปรียบเหมือนพาสปอร์ตเข้าแดนพุทธาลัย เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเรา สลายฐานะเจ้าหนี้นายเวรแล้วใช่ไหมคนอื่นเขาก็ไม่กลัวเราละเหมือนคนฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยคนอื่นเขาก็ไม่กลัว เพราะไม่แน่ เพราะว่าวิบากกรรมเนี่ยบางคนเนี่ยพยาบาทอาฆาตกัน มาขอเกิดเป็นลูกเป็นหลานเป็นเพื่อนเพื่อจะมาทวงคืน ขอให้ได้พบกัน ในชาติต่อไปอ่ะ อาจจะเป็นญาติธรรมอาจจะเป็นใครก็ได้ที่เป็นฐานะเจ้าหนี้นายเวรน่ะ แล้วการเวลาเหมาะสมเนี่ยเขาก็จะเล่นงาน แต่ถ้าเขาถอดฐานะเจ้าหนี้นายเวรออกแล้วใช่ไหมเราก็จะอุ่นใจว่าอ๋อเราไปอยู่กับกลุ่มที่ไม่ใช่ฐานะเจ้าหนี้นายเวรแล้ว ก็ไม่ต้องกลัว เคยเห็น ผัวฆ่าเมียเมียฆ่าผัวไหมครับ คือนั่นแหละเขาอธิษฐานกันมาว่าจะมาจองล้างจองผลาญกันน่ะ มาเป็นคู่กันมาเป็นลูกพ่อแม่กันน่ะเนี่ยมันเกี่ยวกับวิบากกรรมไง วิบากกรรมเนี่ย ตอนห้าวเจ้าลิ่งเนี่ย เราจะทำให้ เราจะตั้งปณิธานใหญ่อะคือปณิธานใหญ่เนี่ย มันต้องมีคำว่ามหาด้วยนะครับมหาอภัยทานน่ะ ซึ่งพระอาจารย์ซือจุนให้ไว้นะมันมีคำว่ามหา แปลว่าใหญ่นะครับ แล้วก็อภัยก็แปลว่าไม่มีภัย เมื่ออภัยจึงไม่เกิดภัยก็จึงไปลดภัยได้ เนี่ยมันถ้าปณิธานข้ออื่นๆน่ะไม่มีคำว่ามหาอย่างชิงโคเนี่ย พูดถึงชิงโคก็จะพูดถึงไอ้ปณิธาน5ข้อเนี่ย ว่าทำไมคนกินเจแล้วทำไมต้องตั้งปณิธานชิงโค เตียนซือจาก ฟังเตียนซือผู้ชายที่มาพูดที่ไทเสียนน่ะ ท่านบอกว่าถ้าคนตั้งปณิธานชิงโคอ่ะพระโพธิสัตว์กวนอิมอ่ะ จะเอาปณิธานเนี่ยเป็นหลักฐานไปต่อรองกับเจ้าหนี้นายเวรได้ เนี่ยมันเป็นหลักฐานไงเหมือนเราฉีดวัคซีนแต่เราไม่ทำพาสปอร์ตวัคซีนเขาก็ไม่เชื่อเรา เหมือนเรากินเจชิงโค แต่เราไม่ตั้งปณิธานอ่ะ มันไม่มีหลักฐานไงคือการต้องตั้งปณิธานอ่ะเพื่อต้องการหลักฐานแต่จริงๆอ่ะ ถ้าเราคนเดียวไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับสังคมอ่ะก็ไม่เขาไม่ต้องการหลักฐานก็ไม่เป็นไร มันมีปีกย่อยทั้งสองอย่างนะครับฉะนั้นต้อง คือทำไว้มันก็ไม่เสียหายอะไรนะครับตรงเนี้ยก็จะเชิญชวนให้ทุกคนมาตั้งปณิธาน ต้านภัยพิบัติกับมิภักดิ์โพธิสัตว์เนี่ย ให้พระโพธิสัตว์กวนอิมพระอาจารย์เอาไปต่อรองเจ้าหนี้ แล้วภัยพิบัติก็จะลดเพราะภัยพิบัติส่วนครึ่งหนึ่งอ่ะเกิดจากฐานะจากเจ้าหนี้นายเวรอสูรพญามารเนี่ยเขามาเพิ่มไง โดยธรรมชาติภัยพิบัติเนี่ยก็มีแล้ว 50% เขามาเพิ่มอีก 50% เราต้องใช้พลังที่มองไม่เห็นเนี่ยต้านเพราะว่าไอ้ที่พูดเนี่ยมันมองไม่เห็นทั้งนั้นเลย เจ้าหนี้นายเวรเราก็มองไม่เห็นลูกหนี้เวรกรรมก็มองไม่เห็น แล้วเราจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับเราต้องใช้ไอ้ตรงเนี้ยให้มากๆคนมากๆแล้วเราจะหาใคร เราก็ต้องเป็นสะพานบุญให้ญาติสนิทมิตรสหายของเราเนี่ยมาร่วมโครงการเยอะๆพอให้อภัยเยอะๆอาจจะมีหลายคนที่เป็นเจ้าหนี้ของเจ้าหนี้นายเวรพญามารอสูรน่ะ พอเขาตั้งปณิธานใช่ไหมทั้งฝ่ายนู้นเขาก็ได้รับการอภัยทานเขาก็จึงลดลงลดลง แล้วเราก็ยังมี ญาติธรรมอ่ะ ซึ่งเราบอกว่าเขาไม่มีบุญสัมผัสเขาหมดบุญเขาเลยไม่มาสถานธรรมที่ปีหนึ่งรับธรรมะไปเป็นแสนแสนคนน่ะ หลายๆปีมานี่ก็คงหลายล้านแล้วอ่ะ เราก็ใช้ใบคำขอที่พระอาจารย์มาให้เนี่ยใบคำขอผูกบุญสัมพันธ์แล้วตั้งปณิธานให้เขาอีกข้อหนึ่งเนี่ย เราก็ทำได้ เพราะว่าพระองค์การสวรรค์ยังอยู่ไง เราก็เผาถวายปณิธาน ให้เขาไปอีกข้อหนึ่งให้เขาได้เป็นชาววีรธรรมได้รับการคุ้มครองจากพระโพธิสัตว์กวนอิม มันก็ดีนะครับมันไม่มีข้อเสียหายอะไรฉะนั้นการชวนคนตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ย ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเรารีบชวน โดยเฉพาะที่พระอาจารย์มาบอกว่าถันจู่อย่าดูเบาปล่อยปะละเลย3ใบคำขอ5ปณิธานก็คือตรงนี้นะครับตรงเนี้ยปริศนามันอยู่ตรงนี้ถันจู่ว่ามีรายชื่อคนที่รับธรรมะแล้วทุกสถานธรรมเลยในทั่วโลกเนี่ยมีรายชื่ออยู่ บางคนบอกเอ๊ะคนเก่า จะหาติดต่อเขาไม่ได้เขายังมีรายชื่ออยู่ไงเราก็ใช้ใบคำขอเนี่ย มาเผาถวายให้เขา คือถ้าเอาเขียนไว้เฉยๆเนี่ยมันก็ยังไม่ครบ วงจรนะเราต้องถวายให้เขาด้วย เหมือนเราจะสังเกตเห็น อาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมอ่ะ เวลาคนเขียนชื่อผิดหรือว่า ไม่ยอมตั้งปณิธานน่ะเขายังถวายใบคำขอ ถอนชื่อออกเปลี่ยนชื่อใหม่ อาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมก็ทำได้ เราก็ไปขอให้ท่านทำให้ขอให้ท่านตั้งปณิธาน คนที่เราพารับธรรมะเพิ่มอีกข้อหนึ่ง แล้วตรงนี้มันเป็นโอกาสนะเพราะว่ารับธรรมะเราทำบุญให้เจ้าหนี้ได้ครั้งเดียว ตอนนี้เรา ตั้งปณิธานเพิ่มอีกข้อเนี่ยเราก็สามารถทำบุญให้เจ้าหนี้ได้อีกด้วย ทำบุญอาจจะ ผ่อนวันละหยวนให้ครบ3 ปีแล้วแต่ความเชื่อนะครับอันนี้ไม่ได้มาชวนท่านทำบุญ ที่ปณิธานส่วนตัว2ข้อเราอาจจะบอกว่าบุญที่เราทำที่สถานธรรมเนี่ย เปลี่ยนเป็นบุญใช้หนี้ ไม่เอาบุญวาสนาเราจะทำเท่าไหร่ก็เปลี่ยนเป็นบุญใช้หนี้ถวายใบคำขอว่าจะเป็นอัตโนมัติ ปณิธานส่วนตัว2ข้อนี้มันเป็นปณิธานอัตโนมัตินะครับมหาอภัยทานก็อัตโนมัติ เปลี่ยนบุญวาสนาเป็นบุญให้เจ้าหนี้ก็อัตโนมัติพอเราตั้งไว้แล้วเนี่ยเมื่อเราไปทำบุญที่สถานธรรมเมื่อไหร่นะ เบื้องบนก็เอาบุญส่วนนั้นไปเนี่ยคือการทำบุญไม่หวังผล เพราะว่ามันไม่ถึงหวังก็ไม่ได้เพราะเราให้เขาอะเราให้เขาแล้วไม่ได้แต่ถ้าเราไม่คิดอะไรทำเฉยๆทำอะไรอย่างนั้นมันก็เป็นบุญวาสนาของเราเหมือนเดิมอะไอ้ตรงนี้ก็พูดให้คนเชื่อยากอะเพราะมันเป็นของมองไม่เห็นเนาะ ของมองไม่เห็นน่ะมันก็เชื่อไว้ก็ไม่เสียหลายนะครับถ้าไม่เกิดขึ้นก็ไม่เป็นไร ถ้าเราศรัทธา มีพระโพธิสัตว์ให้เราตั้งปณิธานอีกข้อหนึ่งเราก็ตั้งอีกข้อหนึ่งพระโพธิสัตว์กวนอิมมาเคลียร์เรื่อง ตั้งปณิธาน ให้2ข้อเลยแถมอีกเราก็ทำได้มันเพิ่มได้นะครับมันไม่มีเสียหายอะไร ครับ วันนี้ก็ ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสแต่เพียงเท่านี้หากพูดไม่ชัดเจนผิดพลาดขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโสขอให้อาวุโสให้อภัยรีบๆนะครับรีบตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยเพราะว่าพระองค์การยังอยู่ถ้าหมดพระองค์การแล้วก็ตั้งไม่ได้ใช้หนี้แบบเก่าน่ากลัวนะครับใช้หนี้แบบให้อภัยซึ่งกันและกันเนี่ยชาติเดียวจบแบบไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ